สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับ GENTVGAME นะ วันนี้ผมก็จะมาทำการออฟธาตุนะ ตอนนี้ผมอยากทำ quest อันนี้นะ หัวใจแห่งช่างนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณ สองสองแปด นะ อันนี้ผมก็เก็บไปแล้วสองกล่อง ทีนี้นะผมก็จะมาทำการออฟธาตุนะ ได้ของมานะ เป็นของบวกสิบเอ็ดนะ เป็นเสื้อนะ นี่ ก็จะเป็นเสื้อบวกสิบเอ็ดนะ ตอนนี้ก็ยัดไฟแปดมาแล้ว ผมไม่สนใจนะ ผมจะทำ quest ผมก็จะแหกเล่นนะ ป้าบ เรียบร้อยนะฮะล้มเหลวนะ เดี๋ยวดูนะว่าจะได้เท่าไหร่นะ จากสองสองแปดเนาะสองสองแปดขึ้นมาหกเจ็ดแปดไม่ขึ้นมาสี่ร้อยเย็ดแค่โคตรเยอะนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวลุยกันต่อนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้เรายืมเข้ามานะเขาไม่ว่าอะไรนะ ลุยกันต่อนะ เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าผมมีหินอะไรบ้าง เล่นลมกันนอกนะ ต่อไปเราก็จะใส่คุณสมบัติลม ลมไปรัวๆนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ติดรัวๆเลยว่ะ ห้า เฮ้ย ติดว่ะ หก เรียบร้อยนะ แหกนะ สอง อ้าว แหกดีเลยดิครับ สี่ แหกครับ แหกนะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องมาทำการดูนะว่าได้เท่าไหร่นะ โอ้โห เมื่อกี้นะครับ จากประมาณสองร้อยนะ ตอนนี้ขึ้นมาประมาณสองพันสี่นะ แบบโคตรเยอะเลยนะ ผมว่าผมจะทำไม่ครบนะ เดี๋ยวดู เอาแหกนะ ต้องใช้ของบวกสิบเอ็ดเลยนะ เพราะว่าถ้าบวกสิบเอ็ดเนี่ยเราจะได้มาทีละประมาณสี่ร้อยกว่าแต้มนะ สี่ แหกนะ ทีเราต้องมาเช็คนะ ตอนนี้จะได้ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด แล้วนะ เก็บไปครบหมื่นนะ ยาวไปวันนี้ เรียบร้อยนะ แหกไป เฮ้ย ได้แปดว่ะเฮ้ย เรียบร้อยเก้าไม่มีอยู่จริงนะ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คดูเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงประมาณ หกพัน แต้มนะ เหลืออีก สี่พัน นะ อ้าวดวงดีนะฮะ โอ้ยนะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะ ตอนนี้ผมน่าจะต้องทำการสับหิน สับหินแล้วนะ เดี๋ยวต้องทำการสับหินนะ เพราะว่าลมเดี๋ยวสีเราจะย้ายไปพิษนะ ใส่พิษต่อ อู้ สิบเจ็ดว่ะ แปดไม่มีอยู่จริงนะ ตอนนี้หัวใจช่างตีเหล็กนะก็เหลืออีกแค่ทีเดียวนะแหกอีกทีเดียวนะตอนนี้ จัดพิษไปเลยจัดพิษไปเด ขอแค่แหกพอพิษ ไป หนึ่งก้อน สองก้อนแหกนะแหกไปที่เรียบร้อยนะก็เรียบร้อยนะก็หมดไปตามนี้นะหดหินเนี่ยก็อยู่ประมาณน่าจะไม่เกินไม่เกินร้อยยี่สิบก้อนนะเพื่อนๆเตรียมกันไว้นะแล้วก็มีของบวกสิบเอ็ดนะก็อยู่ประมาณนี้เลยผมก็จะได้ทุกทุกกล่องมานะก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่า ได้อะไรบ้างนะตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนว่า วัตถุดิบนะที่เราต้องการนะแล้วก็จะมีอยู่นี่นะนี่มีหนึ่งนะแล้วก็มีหนึ่งเดี๋ยวดูว่าผมเปิดทุกกล่องเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะผ้าทอง ผ้าทองกับไอเนี่ย ไอเนี่ย รับมารับมารับมา รับมา ตอนนี้ก็รับทุกกล่องมาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะ ว่าจะได้เท่าไหร่ เอาลุยของแดงก่อนอ้าว อ้าว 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 นี่นะอยู่ตามนี้เลยอาวุธนะมือทวนชุดทวนสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้เท่าไหร่โอ้ยพระเจ้าได้สองร้อยกว่าอันนะ ได้สองร้อยกว่าอันเหนียงๆนะตอนนี้ก็ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเอามาทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะเอามาปั้นตรงนี้ต่อนะ เพื่อมารีด damage ของตัวละครนะนี่ ตัวนี้นะผมจะยัดได้ประมาณยี่สิบกว่าชิ้นนะผมจะเป็นแบบตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนะตอนนี้ก็ ใส่อาวุธเดียวนี้บวก อ stat เจ็ดนะตอนนี้ก็ยังไม่ตึงเปี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวจะใส่อันนี้ไปก็จะตึงเปี้ยนะเดี๋ยวก็เจอกันนะใครที่ชอบนะดูว่ามันมีประโยชน์นะก็ดูแล้วแบบเป็น trick นะก็พูดคุยกันได้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ